ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับยามมื้อแลงนะครับ หลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮามาตาม มาตรวจการบ้านนะครับพี่น้อง FC บ่มาตาม <laughs> เอาบ่ผิดบ่ถูกอยู่นี่ละนะครับ ครับรอบวันจันทร์เนาะครับเนาะมื้อ ผ่านมาหมาดๆนะครับพี่น้อง FC สองทุ่มครึ่งนะครับเซียนนาดีก็มาตรวจการบ้าน พาพี่น้องเฮามาตรวจการบ้านแล้ว อาจารย์ได้เขาแด้นะครับอาจารย์ได้รุดเนี่ยนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนารอบวันจันทร์ที่ 29 มกราคม 2567 ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ 758499 นะครับ 758499 ครับพี่น้อง FC เลขล่างออก 84 นะครับ ครับพี่น้องสนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ 0810521092 นะครับเข้ากลุ่มฟรีกับเซียนนาดีเด้อพี่น้อง FC เด้อ ครับเข้ามาตรวจการบ้านนะครับ อาจารย์แรกเลยนะครับเด้อ ครับอปากน้ำนะครับพี่น้อง FC ครับท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับมาแล้วนะครับ เข้า เลขวิ่ง4นะครับเพราะว่าอาจารย์อปากน้ำนะครับ เด่นให้ ทั้ง2ตัวนะครับเป็นตัวเจงก็คือหากับ4นะครับ ครับเลข ล่างออก84นะครับพี่น้อง FC เลขล่างออก84ของอาจารย์อปากน้ำ เข้าตัวกลับนะครับถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้อง FC เนาะ เอาเซียนนาดีพาพี่น้องเข้าตามต่อกันอีกคือเก่านะครับบ่เกิน พรุ่งนี้นะครับเซียนนาดีสิตามให้พี่น้องคือเก่านะครับบ่เกินมื้ออื่นนะครับเด้อ ครับอาจารย์ต่อไปนะครับพี่น้อง FC พ่อแต้มนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาพ่อแต้ม วิ่งรูดบนล่าง4กับ5นะครับจับคู่นะครับ เอาชุดประกบคู่ของเพิ่นนะครับ เข้าตัวกลับอีกแล้วนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้อง FC เพราะว่า ชุดประกบคู่ของพ่อแต้มมีแค่ หลัก4กับหลัก5นะครับประกบกับ7 8 9นะครับ เอาแตกปังๆครับพี่น้อง FC มีผู้ใดโชคผู้ใดมันน้ำพอแต้มเนี่ยนะครับ ครับอาจารย์ต่อไปนะครับพี่น้อง FC อเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง FC โอ้ยอเวียงจันทน์ที่หวาดเสียวเสียเหลือเกิน ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับจับตามองให้ดีเลขอเวียงจันทน์นะครับ บนล่างวิ่งรูด8ตัวเดียวนะครับเอา จับคู่บ่มีซีนะครับพี่น้อง FC แต่ว่าผู้โศกมันก็จะมีนะครับเนาะเพราะว่า ผู้ใดเคยเห็นตัวเลขของอเวียงจันทน์นะครับงวดที่แล้วนะครับ เข้าตรงๆนะครับพี่น้อง FC รอบนี้ ก็ถือว่าโชคว่ามันอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นให้เลขวิ่งรูด8ตัวเดียวนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับอเวียงจันทร์นะครับ ที่ส่งตัวเลขข้ามแม่น้ำโขงมาให้พี่น้อง FC เฮานะครับ ครับติดตามให้คือเก่านะครับพี่น้อง FC อดใจรอนะครับ ครับปู578ครับพี่น้อง FC ไม่ควรพลาดนะครับ ครับวิ่งรูดบนล่าง4กับ5นะครับ ครับ4กับ5นะครับเขาเลข4นะครับเด้อเลข4นะครับเข้าล่างนะครับ เลขออก8 4นะครับปูจับให้ กับเสียดไปนะครับพี่น้อง FC แต่ว่าตัวว่าเสียดนะครับเบิ้ล99นะครับ เข้าตรงๆนะครับ เลขออก499นะครับ เอาปังคักอีหลีพี่น้อง FC เดี๋ยวเซียนนาดีติดตามให้พี่ให้น้องเข้าอีกคือเก่านะครับพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง FC ตื่นแต่เช้าออกเดินทางแต่เช้านะครับไปตามให้พี่น้องเข้าคือเก่า รอบลาววันพุธนะครับเนาะ ครับอาจารย์ต่อไปนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับปู่578นะครับ เอาพี่น้อง FC ผู้ใดโชคผู้ใดหมันนะครับ อยาก ร่วมทำบุญกับปู่นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเด้อผู้ใดโชคมันนำปู่578นะครับ เดี๋ยวเซียนนาดีสิไปมอบให้กับมือนะครับ ครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับวิ่งรูด7กับ8นะครับ8เป็นตัวร่อง ฟันลงกลุ่มก็คือ7นะครับพี่น้อง FC โอ้เสียดายโอกาสให้พี่ให้น้องเข้าครับ ครับ ก็ถือว่าพันโชคพันหมันเนาะพี่น้อง FC เซียนนาดีฟันลงกลุ่มแค่2คู่ <coughs> 71 74นะครับ แต่ว่าสุดร่องนะครับเซียนนาดีบ่ได้ลงให้พี่น้องเข้าเพราะว่ามั่นใจว่า71 72นะครับ กับ74นะครับ84ผันมาเป็นตัวร่องนะครับเขานะครับเขาตัวตรงนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่งนะครับ เนาะเขาบนเขาล่างนะครับเนาะพี่น้อง FC ครับขอโทษขออภัยครับเขา8 8ล่างนะครับพี่น้อง FC เบิ่งยากเลขลาวนี่อยู่ตำแหน่งใด เอากระโซกกระมันครับพี่น้อง FC รอบนี้นะครับเซียนนาดีกะ สิลงให้พี่ให้น้องเข้าคือเก่าหลังสรุปหวยลาวออกแล้วนะครับเนาะ <coughs> ครับอาจารย์ต่อไปนะครับพี่น้อง FC <coughs> ปูขุนนะครับพี่น้อง FC เลขวิ่งของปูนะครับ รอบนี้บ่เข้านะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วนะครับแตก22ตรงๆนะครับของปู เอาสิตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับขอ กราบขอบพระคุณนะครับปู่ขุนนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางอนุญาตให้ ทางช่องไปถ่ายทำนำนะครับ ครับสิไปตามให้พี่น้องเฮาคือเก่า เพราะว่าก็มีเขามีรถเนาะพี่น้อง FC ครับ อันนี้ปู่ขุนหาญนะครับ <coughs> ครับ ปู่ขุนหาญหรือว่าปู่ศรีสะเกษนะครับ เป็น องค์เดียวกันนะครับเด้อเป็นรูปเดียวกันนะครับพี่น้อง FC แต่เซียนนาดีขออนุญาตปู่เป็นปู่ขุนหาญนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ ปู่เป็นคนเดียวกันเด้อครับเด้อพี่น้อง FC แจ้งไปอีกเทื่อนึงนะครับ ครับรอบหน้าตามให้คือเก่านะครับบ่เกินงวดหนึ่ง ก็โง่ขึ้นมาเขาคือเก่านะครับตัวเลขของปู่นะครับทิมป้าบ่ได้นะครับ ครับพ่อแลคนนอนนานะครับ สายวิ่งสายหลุดรอบนี้นะครับ ก็ถือว่าลดไปนะครับพี่น้อง FC ครับของพ่อแหลก็เดินดีมาตลอดก็เพิ่งจะมาลดเนาะครับเนาะ เพิ่งจะมาลดได้2งวดนะครับพี่น้อง FC บ่เกินงวดที่3แตกโพะคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับอาจารย์ต่อไปครับพี่น้อง FC บ่าวแหลมนะครับพี่น้อง FC บ่าวแหลมนะครับ วิ่งลูดบนล่าง8กับ1นะครับก็เข้า สายวิ่งสายลูดของบ่าวแหลมนะครับก็ได้คือเก่านะครับ ฟันที่18ครับฟันที่18นะครับก็ชุดจับคู่เกือบแล้วพี่น้อง FC เลขเบิ้ลบ่าวแหลม88นะครับ ถือว่า บ่ห่างเนาะครับเนาะของบ่าวแหลมนะครับ ครับรอบหน้าตามให้พี่น้อง FC เฮาคือเก่านะครับเพราะบ่าวแหลมยัง ให้ความมั่นใจกับพี่น้อง FC เฮาไว้วางใจได้นะครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง FC หมดแล้วทุกอาจารย์นะครับ โอ้ยังปู่ฤาษีนะครับเนาะปู่ฤาษีนะครับเพิ่นให้ มากก็ถือว่าบ่หลายหางก็ ถือว่าพลาดไปนะครับพี่น้อง FC ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับปู่ฤาษี บ่เนี่ยอาจเป็นงวดหน้าเด้อพี่น้อง FC เด้อเรียกปู่ฤาษีไป ถ้าบ่เข้าก็มาเข้านำก้นนะครับพี่น้อง FC ครับติดตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับพอเป็นเลขปู่เพิ่นนั่งซื้อเอานะครับบ่แม่นเลขสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นเลข เพิ่น นั่งเอาขอเอานะครับพี่น้อง FC ครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขออนุญาต <coughs> คำนวณหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันพุธนะครับ ต่ออีกคือเก่านะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ